อยู่ทางนอก ทางนอกไอ้ทางถนนไปแหละ เข้ามาวัดมาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องพี่ครับ มาทำบุญน้ำเพิ่นบาทหนึ่งสองบาทมาแป้มาโมน้ำเพิ่นจะมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนได้ ครับ ความสุขสบายที่เกิดมีแก่พี่แก่น้องแก่พ่อแก่แม่สุผู้สุคน เดี๋ยวหน่อยเพิ่นเสด็จเข้ามาได้ องค์เทพเวสสันดร พระเจ้าโกไซปักใจไงว่อนสวรรค์พุทธาลาอาบลาเทพไปแล้วจังหน่อย ลาจากตีไปเทพสีกันสีเป็นบ้านดานนคร บอลเดือดรอดเหมือนเจ้าเสาหงเพื่อส่งไปเทียนไปสีไปว่าพัฒนาวัดเจ้าเดือสีสี เจ้าเดือดทองวันนี้ผลจาบ้านไหนก็จะเป็นเงินพ่อตายจะตายเจ้าไม่เราไม่เราเพราะจะตั้งใจเจ้าใจเสาคือมโน คนกันเลยยกขบวนคนนอนผู้เขาวงทรงเจริญตึ้งแล้วครับจังหวัดมาฮอดนะครับ รอคอยมันมาฮอดได้ขนาดนี้ครับ องค์เทพเวสสันดรเรา พี่น้องรอคอยทำบุญทำทานท่าเพิ่นเด้อ ทำบุญทำทานท่าเพิ่นได้บุญหลายครับเพิ่นเข้ามานี่ ได้บุญหลายครับพี่น้องทำบุญทำทานก่อนที่เบียดเข้ามาได้ครับภรรยารักษาความสะอาดเรียบร้อยเด้อคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานก็มีครับ ภายในบริเวณวัดรักษาความสะอาดซอยเดียวเบิ่งแย่ง สถานที่วัดพระอารามเรา ให้สะอาดเรียบร้อยที่ได้บุญได้กุศลกันเดียวครับ เป็นสั้นได้ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ สุภูสุคนมาในจุดนี้เดียวกันให้มีความสุขความเจริญเด้อ ทำบุญทำทานในบัตรควรเชิญ เป็นนักเรียนอย่างนี้ครับ เป็นนักเรียนนี่เป็นเยาวชนของชาติไทยกำลังศึกษาเราเรียน สอบมาในขอให้ได้ตั้งแต่อาคมสอบประถมเสือมอเรียนไหลไปจอบปวสทั้งหน้าการศึกษาทรงจำสอบมาไหนก็ได้การได้โคไปได้ครับให้เป็นเจ้าคนนายคนให้มีทำการทำงาน ตั้งอกตั้งใจศึกษาเราเรียนเราลูกหลาน